สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำท้ายราง D4D นะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ Toyota D4D นะครับ นี่คือตัวท้ายรางนะครับ น็อตจะเป็นเบอร์ 24 นะครับ แล้วก็ จับที่ปากกาอย่างนี้นะครับ จับเสร็จแล้วก็ ขันหกเหลี่ยมออกนะครับ ข้างบนจะเป็นหกเหลี่ยม นี่ เห็นไหม ยกขึ้น แล้วขันออกเลย ตอนขันระวังมันเด้งขึ้นนะครับ ต้องกดไว้นะครับ นี่ครับ แล้วมันก็เราอย่าไปพลิกมันนะครับ เอาไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าข้างในมันจะมี ลูกปืนเม็ดเล็ก ๆ อยู่นะครับ เราไม่ต้องไป เหยียบมันนะครับ เอาไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ หาแหวนสปริงเบอร์ 12 อย่างนี้นะครับสองตัว เอามาลองใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ นี่ครับ เข้าไปสองตัวครับ เอาตัวนี้รวม เอาตัวนี้ไว้ข้างใน นี่ครับ ใส่เข้าไปสองตัว แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปได้เลยครับ
เราก็ขันเข้าไปให้มันสุดเลยนะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปใส่ได้เลยครับ
หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่กันนะครับ ท้ายรางอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ อยู่ข้างหน้ารางนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้อยู่ข้างหลัง
แล้วเราก็ขันเข้าไปที่เดิมได้เลยนะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ถ้าทำท้ายราง D4D ก็ มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้รุ่นอะไรอีกก็ เม้นขอกันไว้ได้นะครับ เดี๋ยว ถ้าว่างๆแล้วจะทำให้ดูนะครับ